คนละหนึ่งคนละหนึ่งรูปนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับผม คนละหนึ่งรูปนะครับเตรียมกล้องให้พร้อมนะครับ แถวปิดแล้วนะครับขออนุญาตเฉพาะที่อยู่ในแถวนะครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสนะครับผม ทำเวลาให้นนนิดนึงนะครับคนละหนึ่งรูปนะครับ ทำเวลาให้นนนิดนึงนะครับผม คนละหนึ่งรูปนะครับ ปิดแถวแล้วนะครับผม คนละหนึ่งรูปนะครับผมอย่าลืมเปิดแอปให้พร้อมนะครับ ปิดแถวแล้วนะครับผม คนละหนึ่งรูปนะครับ
น่าจะนวล ส่งส่งเรา จริงๆเราน่าจะถ่ายแบบพร้อมกันเลยนะ นี่เขาบ้านส่ง ส่งใน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าคนละหนึ่งนะครับคนละหนึ่งรูปนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับ
เมื่อกี้เราส่งยังไง
คนละหนึ่งรูปนะแบ่งๆกันนะครับ
นี่ไงนี่นี่
ทำเวลาให้นนท์นิดนึงนะครับเดินเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค้างด้วยแหละ
เดินเลยนะครับ
อันนี้ก็ได้แล้วจะได้ไม่เห็นหน้าเราชัดไง
แถวเดินเลยนะครับผมปิดแถวแล้วนะครับคนละหนึ่งรูปนะครับทำเวลาให้นนท์นิดนึงนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับปิดแถวแล้วนะครับ
สวยมากเลยนะ
ทำเวลาให้นนท์นิดนึงนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม คนละหนึ่งรูปนะครับผม
ก็ได้เหมือนกันสามพันห้า กะว่าวันนี้ถ่ายยังไงก็ไม่เห็นน้องเพราะว่าเลนส์มันแบบ เลนส์มันซูมได้ได้น้อยมาก น้องเหนื่อย
คนละหนึ่งรูปนะครับผม เตรียมแอปให้พร้อมเลยนะครับ อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ
จริงๆของเราอ่ะ นี่นั่นอ่ะมันต้องเซ็ตต้องดึงแน่
ปิดแถวแล้วนะครับผม
โตมันอัตโนมัติ
คนละหนึ่งรูปนะครับผม
ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วล่ะ มันไม่น่าจะเห็นทั้งคู่ไหมเห็นแต่น้องก็พอแล้ว พาน้องไปเข้าแอปอะไรนะ เข้าแอปอะไรนะ เข้าแอปนี้ไหม
คนละหนึ่งนะครับผมคนละหนึ่งรูปนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับผมทำเวลาให้นนท์นิดนึงนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับ กดเซลฟี่ให้พร้อมเลยนะครับนั่งนับหนึ่งสองสามนะครับ คนละหนึ่งรูปนะครับ